เรามีมันเผาไม่เผาอ่ะเดี๋ยวเราจะดูทีละกล่องค่ะ อันนี้เป็นกล่องอะไรกล่องแรกเป็นอะไร
อันนี้ไข่เค็มมั้ง
โอ้ดู
มันเหมือนกันอ่ะอันนี้ก็โปเตโต้ธรรมดา
น่ารักมากเลย
อันนี้ก็ชีส
น่ารักมากเลยหยิบออกมาสิไหนลองหยิบมาสิมันหนักปะ
เราจะมาลองชีสก่อนอันแรกมา เดี๋ยวโดยเด็กที่มันอยาก
อันนี้รสอะไรคะ
เผา ชีส
รสชีส
เฮ้ยมันเหมือนมันเผาเลยอ่ะ มันเหมือนมันจริงๆจริง
หนูไหนหนูบอกที่มันคืออะไรคะ
มันคือมันเผาที่ไม่ต้องเผาแต่เป็นขนมมันเผาค่ะ
<laughs> เออนะ
<laughs> มันเผาที่ไม่ต้องเผา
แต่เป็นขนมมันเผา
อ่ะดูข้างในสิคะ
โอ้โห อันนี้ชีส โอ้ชีสชีสโอ้นี่อ่ะ
เดี๋ยวกลับตรงนี้
มันเหมือนมันเผามากเลยนะคะ เป็นไงบ้างคะลูก
อร่อยมาก
อันนี้รสเป็นอะไรคะที่หนูกิน
ก็เหมือนชีสกับแฮม
เหมือนแฮม <laughs> มันเผาแต่ไม่เผานะคะ ซึ่งจริงๆมันคือ ขนมใช่ไหม
ก็มันคือทำมาจากมันเลยข้างในอ่ะ
ทำมาจากมันทุกอย่างทำมาจากมัน
ข้างนอกทำแป้ง
แต่แบบเป็นมันเผาที่ไม่ต้องเผานะคะ
อร่อยอร่อยอร่อยอยู่
เราค้นพบมาจากรายการปัญญาตลาดแตกค่ะ แล้วเราก็เลยสั่งซื้อมา กล่องเขาน่ารักมากเลยนะคะ กล่องคือเอาไปใช้งานได้เลย โอเค
เราจะแกะมันเผาที่ไม่ได้เผาแต่คือขนมมันเผานะคะเป็นไส้
แล้วไส้ เผา มันเผา
มันเผาค่ะ
น้อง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 มือดูดิ
อืม
มันเหมือนเขาทำแบบ texture แบบเป็นมันเผามีรอยมีอะไรเหมือนมันจริงๆเลยอ่ะ
เหมือนมันเผาจริงๆเลยค่ะ
ใจเย็น
เหมือนมันเผามาก นี่เหมือนจริงเลยเนาะมันเผา
ๆมันมี texture มัน
เหี่ยวแบบเหี่ยวเหมือนมันเผาด้วย
แล้วมันมีขนแบบนี่ด้วยนะเนี่ยเห็นป่ะเหมือนเป็นรากมันอ่ะ
<laughs> อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เฮ้ยจะหักครึ่งเลย
ตอนนี้โอ้โหเป็นยังไงคะ
เฮ้ยอันนี้มันไส้
นี่ไส้อะไร
ไข่เฮ้ยเราหยิบออกมาผิดเหรอวะ
อ๋อไส้ไข่
หรือเอา
ไส้เอกหรือเปล่า
Not egg
เฮ้ยไม่ใช่
โนเอ็ก
เขาใส่มาผิดแน่เลยอันนี้โปเตโต้อ๋อไส้มันมันก็เลยมีมันอันนี้เป็นมันเนาะไม่ใช่ไข่มั้ง
อ่า อืม ข้างในอันนี้คือไส้ไข่นะคะ
เนี่ยมี
<laughs>
อีกรสหนึ่งนะคะแต่ จำไม่ได้แล้วค่ะว่ารสอะไร จะแกะแล้วนะคะ
ก็เป็นน่าจะเป็นรสมันเผาเลยนะเพราะว่ามันเขียนว่าโนเอ็กอ่ะค่อยๆแกะนะคะ ต้องให้ช่วยไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
อันนี้เอาติดหน้าผากไว้เลยค่ะ <laughs>
ขอเอาลงจากกล่องก่อนนะคะ
ค่ะ
หลบหน่อยหลบหน่อย
ไหว นี่ค่ะได้แล้วค่ะ
โอ้โหเหมือนมันสุดๆดมซิมีกลิ่นไหม
มีค่ะ
เป็นกลิ่นอะไร
กินมันเผา
ไหนดูซิข้างในเป็นไงมันอันนี้มันเผา
โอ้อันเนี้ยมันล้วนๆเอ้ยมีรอยแบบนี้คล้ายๆมันด้ำๆเลย
โอ ย เหมือนมากเลยอ่ะไหนโชว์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 
หันดูดิ ดูดิ
โอ
อืม้
คะเป็นไงบ้างคะอันนี้
อร่อยมาก
มันเผาจริงๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แต่มันไม่เผาค่ะ
เฮ้ยอันนี้พอเป็นมันเผาแต่ไม่เผาเรากินได้ทุกอย่างเลยเนาะไม่ต้องปอกเปลือกออกเลยเนาะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สรุปแล้วชอบรสไหนที่สุดคะใน3รสนี้
รสนี้ค่ะ
รสนี้คือรส
โน
มันเผาแต่ไม่เผา ซึ่งเป็นรสมันเผาจริงๆ โอเค
แทนที่เอกจะใส่ไปตรงเนี้ยแต่เขาเอาเอกมาใส่ตรงเนี้ย
ค่ะ แล้วก็ต้องถูกแล้วค่ะเพราะว่านี่เขา no egg ก็คือไม่มี egg โอเค
ระวังหกระวังหก
โอ้
อ่ะตูดไป
<laughs>
อยู่นะไปกินน้ำไป
มีวิธีแนะนำมาให้ด้วยนะคะว่าต้องทานยังไง กล่องเขาทำชอบกล่องจริงๆเลยค่ะเอาไปใช้ประโยชน์ได้ต่อ